สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับไทยอีกแล้ว และตอนนี้ไทยอยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ Ventury นะคะ วันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าจะได้ฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ เริ่มด้วยที่ฟังก์ชันแรกเลยนะคะ จะมีสวิตช์ค่ะ สามารถสั่งเปิดปิดได้เลยอยู่ด้านหน้าคนขับตรงนี้นะคะ ฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ สายไฟนะคะ เก็บเรียบร้อยสวยงามเลยนะคะ ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลย ได้งานเรียบร้อยแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ สั่งปิดได้จากตำแหน่งสวิตช์ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะยังเป็นในส่วนของตัวระบบกรดูดด้วยนะคะ ฝาท้ายก็ลงมานิ่มๆนะคะ นี่แบบนี้เลยอ่าก็จะค่อยๆดูดเข้าไปแบบนี้นะคะ เปิดเดิมค่ะที่ด้านหลังนะคะ สามารถบีบแล้วก็ปล่อยมือแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องออกแรงยกหรือว่าดันขึ้นแล้วค่ะ ต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัวรีโมทนะคะ เราใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าเลย อันนี้ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใดๆนะคะ นี่เพียงกดไปที่ปุ่มคลายล็อกค่ะสามครั้งเท่านั้นเองสั่งได้ทั้งเปิดทั้งปิดได้เลยนะคะ อ่า แล้วถ้าจะลองสั่งเปิดให้ดูอีกครั้งด้วยนะคะ เห็นไหมคะ สะดวกสบายยิ่งขึ้นแน่นอนฝาหนักๆแบบนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ แล้วก็ขาดไปไม่ได้เลยนะคะยังมีในส่วนของ safety ที่เป็นระบบกันหนีบด้วย นี่นะคะ ใช้งานปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะ หากถ้าใครนะคะสนใจอยากติดตั้งนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้เลยค่ะที่ร้าน JSPRO ยินดีให้บริการทุกท่านเลยค่ะ นี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ